นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและนายจิรชัยมูลทองโรยสมาชิกวุฒิสภาและประธานอนุกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กำลังปรึกษาหารือในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐไปสู่ประชาชนอย่างไร รวมไปถึงกลุ่มประชาชนที่อยู่ไกลตามแนวชายแดนและถิ่นทุรกันดาร ให้ได้รับข้อมูลอย่างแท้จริง โดยจะใช้หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านเป็นเครื่องมือในการสื่อสารและประหยัดค่าใช้จ่ายงบประมาณของรัฐ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า จังหวัดอุบลราชธานีเร่งขับเคลื่อนโดยใช้หอกระจายข่าวหมู่บ้านที่มีอยู่เดิม เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เริ่มแรกมีการจัดตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกอำเภอ เข้ามาเป็นเครือข่ายโดยผู้ราชการจังหวัดจะทำการบันทึกเสียงความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วส่งไปให้ผู้ดูแลหอกระจายข่าวไม่เกินเที่ยงคืนของทุกวันจากนั้นผู้ที่ได้รับคลิปเสียงจะนำไปเปิดในหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ
ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น โดยได้ดำเนินการมาแล้วกว่าสองปี
กับรายการผู้ว่า
และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
ของรัฐ บันทึกเสียงเองนะครับในแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ส่งคลิปเสียงนั้นเนี่ยความยาวประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยส่งไปให้กลุ่มไลน์ที่อยู่ตามหอกระจายข่าวทั้ง สองพันเจ็ดร้อย หมู่บ้าน แล้วก็ใน สองพันเจ็ดร้อย หมู่บ้านนั้นเนี่ย ก็จะมีการเปิดในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับคลิปจะถูกส่งไปก่อนเที่ยงคืนของทุกวัน นะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่ผมเป็นผู้สื่อสารเองกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทั้ง สองพันเจ็ดร้อย หมู่บ้านเนี่ยก็จะถึง ในพื้นที่ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับนี่คือการสื่อสารแล้วก็วิธีการที่ใช้ หอกระจายข่าวกับเสียงตามสายที่มีอยู่เดิมเนี่ยแหละครับในการสร้างความรับรู้
ด้านนายจิรชัยมูลทองโรยสมาชิกวุฒิสภาและประธานอนุกรรมการด้านการประชาสัมพันธ์ในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านบ้านหนองสองห้องตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบ และบ้านก้านเหลืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อติดตามและดำเนินงานหอกระจายข่าวหมู่บ้าน และพบปะประชาชนติดตามการรับรู้และข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐ รวมถึงรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่
หอกระจายข่าวนะครับผมถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ให้ข้อมูลที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนมากที่สุด เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในตำบลเนี่ย นะครับงั้นการติดตามข่าวที่ใกล้ชิดก็จะเป็นประโยชน์เพราะงั้นผมคิดว่าจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมี มีหมู่บ้านประมาณ สองพันสามร้อย กว่าแห่ง ท่านผู้ว่า บอกว่ายังขาดอีกจำนวนหนึ่งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ว่าก็จะเร่งรัดเรื่องเหล่านี้และผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเข้มแข็งมากในการให้ข้อมูลพี่น้องประชาชน
อย่างไรก็ตาม สมาชิกวุฒิสภาจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเสนอในการจัดกิจกรรม เหลียวหลังแลหน้า วุฒิสภาเพื่อประชาชน ในวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เนื่องในโอกาสครบรอบ สาม ปี วุฒิสภาชุดปัจจุบัน วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงาน